อาทิตย์นี้
โรงพยาบาลบางกอก
กิมหงวนเหรอ
ใช่
เหรอใครเหรอ
ใช่
อะไร
ไม่บอก
สอบเสร็จจะตามไป
บอกดีกว่า แตกแตก
สอบเสร็จเที่ยงแต่คงไม่ถึงเที่ยงหรอกสอบ
สองวันเลยเหรอ ทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก
แซ่ติดกรุงเทพเปล่า
ทำไมเลย ขอไปทำอย่างเดียวใช่ไหม
ก็ทำสักชั่วโมงนึงอ่ะ
ต้องให้กินข้าวต้องมา หนูยังไม่รู้เลยว่าที่ไหนแต่หนูรู้แล้วว่าอะไร
แต่ก็จะพยายามตามไปให้ตรงเวลาแล้วกัน
ทวิตช้านะ เดี๋ยวคนไปนะ
ขอโฟกัส ละครละคร
อะไรนะ อ๋อไอ้นั่นอ่ะ บอกไปดิไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ให้รู้สถานที่ก่อน สถานที่ค่อยมาไง ไม่เอาเขินอ่ะ อะไรบอกเร็วๆบอกมา เหรอ
เออ
ไปเป็นแขกรับเชิญของน้องใหม่ไลฟ์บริสุทธิ์
เป็นแขกรับเชิญน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
ก็อย่ารวมไหมดิ
ไม่รู้คนอื่นไหม ส่วนมากก็ถ่ายรังสิตไม่รู้ที่ไหนอีกบ้าง
สอบสอบสอบ
แต่รายแต่เวลาจะบอกอีกทีหนึ่ง สถานที่บอกอีกทีหนึ่ง ต้องแอบแอบนิดนึงใช่ไหม ไม่แอบบ้าง